ผมเป็นคนก่อตั้งแบรนด์ tepp ครับ แบรนด์ tepp เป็นเสื้อผ้าที่เรียบๆง่ายๆสบายๆครับ เราอยากทำให้เสื้อผ้าเรียบๆง่ายๆเป็นเอกลักษณ์กับคนใส่ครับ จะทำไงให้คนใส่เนี่ยดูลุคเรียบๆง่ายๆแต่รู้สึกว่าแต่งตัวไปเป็นตัวเองและดูดีคนจำได้ครับ แบรนด์ tepp เนี่ยของผมก่อตั้งตั้งแต่จริงๆแล้วตั้งแต่ปลายปี 40 นะครับ ยุคฟองสบู่แตกจำได้ตอนนั้นผมตกงานนะครับ ตอนที่เริ่มต้นทีแรกเนี่ยช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจฟองสบู่แตกโป๊ะผมเป็นยุคแรกๆที่เปิดท้ายขายของนะครับ จำได้ว่าจากคนที่แบบแต่งตัวดูดีนะอยากจะเป็นครีเอทีฟลุคดีแล้ววันดีคืนดีเนี่ยต้องไปขายของข้างๆเข่งปลาทูอะตอนนั้นแบบโอ้โหรู้สึกว่าโอ้โหเหี่ยวมากเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไปแล้วแบบเหมือนกับมันไม่ใช่ตัวเราอะพอขายไปนะสักพักหนึ่งก็เริ่มมาดูว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราไม่รักในสิ่งที่เราเป็นล่ะณตอนนั้นนะครับผมไปเอาสินค้าที่ส่งออกเกินออเดอร์ครับต่างประเทศซึ่งเป็นสินค้าคุณภาพดีแล้วในละแวกแถวแถวตลาดนั้นนะเขาไม่ค่อยมีคุณภาพแบบนี้ขายครับส่วนใหญ่คุณภาพแบบนี้ก็จะไปขายในห้างเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มทำมาเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยซื้อมาขายไปก็กลายเป็นจังหวะที่มีวิกฤตอีกว่า ขายดีแต่ไม่มีของขาย ผมก็เริ่มผลิตสินค้าที่มันให้ได้คุณภาพตามที่เราขายเดิม ทีเนี้ยสิ่งที่ผมทำคือผมก็เริ่มไปโรงงานทอผ้า เรียกว่าเป็นร้อยร้อยโรงเลยนะ เข้าโรงเย็บเป็นร้อยร้อยโรงเพื่อคัดให้ได้คุณภาพที่มันดี ไม่ใช่สินค้าที่เป็นแฟชั่นที่ขายความเป็นแฟชั่นจ๋า เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่แบบคนจะดูเลยก็คือตัวคุณภาพของสินค้า การตัดเย็บ pattern นั้นเป็นรากฐานเลย พอเราเริ่ม develop สินค้ามาเรื่อยๆนะครับ เราก็เริ่มขยายจากสินค้าเรียบๆ เป็นเสื้อกล้าม เสื้อทีเชิ้ตเราก็เริ่มมาทำเป็นโปโล ตอนหลังก็เริ่มมาทำเป็นเสื้อเชิ้ตแล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้น ทีนี้ด้วยพื้นฐานที่ความเป็นเรียบๆเนี่ยเราก็เริ่มดูว่าเฮ้ยเรียบๆเนี่ยจะทำไงให้เป็นเอกลักษณ์กับคนใส่ ให้มันสามารถจะ mix and match ได้ ตอนแรกที่เราดูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคุณภาพ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เริ่มเห็นว่าคุณภาพเนี่ยมันก็ใครๆก็ขายแล้ว เราก็เริ่มมาดูสไตล์แล้ว ให้สีมันเป็นเอกลักษณ์ของเรา ให้เนื้อผ้ามันนุ่มใส่สบาย แล้วก็ที่สำคัญคือสิ่งที่เราขายได้คือลูกค้ากลับมาซื้อเยอะเพราะคุณภาพ และเวลาที่เราใส่เนี่ยมัน pattern ที่มันเข้ารูปใส่สบาย ตอนแรกๆขายเปิดขายของ แล้วก็มาขายที่จตุจักร จากจตุจักรมา1 shop ขยายเป็น3 shop ตอนหลังก็มาขายที่แพลทินัม ตอนนี้สินค้าเราก็เริ่มโตจากแพลทินัม2 shop ขยายเป็นยูเนียนมอลล์พันทิปงามวงวา แล้วก็มีบูธ แล้วสิ่งหนึ่งที่เรากำลังจะทำกันนะครับ ก็คือว่าเราก็เริ่มไปออนไลน์แล้ว ปีที่เราขายกันเนี่ยครับ เมื่อเฉลี่ย 3 ปีที่ผ่านมา ผมเริ่มจากไม่มีอะไรจนล่าสุดเนี่ยยอดขายประมาณ 30 ล้าน เราเห็นว่าเฮ้ยสินค้าเราเนี่ยแค่มี5 shop เนี่ยนะ ของมันก็ขายของมันได้อะทำไมไม่ใช้โอกาสเนี้ยทำให้คนเป็นที่รู้จัก ตอนนี้เราก็เริ่มถอยหลังขึ้นมาทำการบ้านแล้วว่าเฮ้ยเราจะทำแบรนด์ไงให้มันน่าสนใจ อย่างปีล่าสุดเนี่ยครับที่เราทำกันก็เริ่มมาหาว่าไอ้ Simply เนี่ยทำให้มันมีฟังก์ชัน ให้มันมีเรียกว่าเป็น innovation ด้วย เช่นมีตัวเป็นผ้า deodorant ใส่แล้วไม่อับ เวลาเราใส่เล่นกิจกรรมทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เราสามารถทำกิจกรรมประจำวันได้ ผมว่าธุรกิจเสื้อผ้าเป็นธุรกิจหนึ่งที่มันง่ายในการเริ่มต้นนะ คุณสามารถไปต่อยอดเป็นแบรนด์คุณเองก็ได้ ไปสกรีนเป็นโลโก้คุณหรือเป็นอะไรที่แบบตัวของคุณเองครับ สิ่งหนึ่งที่เราทำคือเราพร้อมที่จะเหมือนกับเป็น support ให้กับคนที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆนะ เป็นที่ปรึกษาให้ได้เลย หรืออยากจะทำแบรนด์เราก็สามารถจะเอาแบรนด์เราเนี่ยไปต่อยอดให้ได้ หรือคนที่คิดว่าเฮ้ยไม่อยากคิดมากแล้ว อยากจะแบบขายมีกำไร บางทีอาจจะขายเองหรือให้ทีมงานขาย ก็สามารถเอาแบรนด์เราไปขายได้ เรามีตั้งแต่ลงทุน 10,000 30,000 แสน 300,000 ซึ่งมีตัวแทนจำหน่ายในตอนนี้เรากำลังวางแผนที่จะกระจายตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และในปีหน้าเราก็ขยายไปที่ AEC สำหรับใครที่แบบอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจตัวเองนะครับ แน่ๆเลยให้คุณกลับไปมองว่าคุณต้องการอะไรสำหรับชีวิตคุณ ถ้าแบบคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน ผมว่ายังไงคุณต้องได้แน่นอน และเมื่อคุณเลือกไปแล้วนะ ง่ายๆแหละครับ ให้คุณรักในสิ่งที่คุณทำนะในสิ่งที่คุณเป็นนะยังไงความสำเร็จมันรอคุณอยู่แล้วอะครับ แค่คุณเดินไม่หยุดยังไงคุณก็ถึงแน่นอน